ยังอ่านกุรอานไม่ได้ใช่ไหมครับ มาทางนี้ครับ มาทางนี้เทียบอักษรจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของสระดอมมะฮ์เมื่อสระดอมมะฮ์สะกดกับอักษรวาว จะออกเสียงคล้ายๆกับสระอูคำตัวอย่างคำนี้ครับคำว่า เอายาตูบะ เอายาตูบะ ที่เราจะเอาก็คือคำว่าตูเห็นไหมครับ บนวาวมีสุกูนอยู่ แล้วก็ก่อนหน้าวาวนั้นเป็นดอมมะฮ์ดอมมะฮ์อยู่บนตัวตะนะครับตะเท่ากับตอนะครับ เราจะใส่ตออะไรก็ได้ แล้วเราใส่สระอูเข้าไปแล้วจำเอาไว้ว่า เราจะต้องอ่านให้มันเสียงยาวก็คือ ตู ตะวาวตู ตะวาวตูเอาเราสะกดพร้อมๆกันครับฮัมซะห์วาวเอา ยายา ตะวาวตู บาบะ เอายาตูบะ เอายาตูบะ
สนับสนุนการทำคลิปสั้นอัลกุรอานด้วยการสั่งเนื้อส่วนดาน่าไปครีนพร้อมทานทันทีครับ